ใส่เงินเข้าไป 3 วัน 5 วัน หรือไม่งั้นก็ 7 วันนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่เริ่มใช้กระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขพินจะมีความลับส่งให้ไปพร้อมกับกระเป๋าสตางค์นะคะ ในวันเกิดของเราค่ะ เกิดวันไหนนะคะนำเงินใส่ในกระเป๋าสตางค์ในวันนั้น แล้วหลังจากนั้นค่ะ 3 วัน 5 วัน หรือ 7 วันก็ได้นะคะ ค่อยนำเงินออกจากกระเป๋าสตางค์ไปใช้เงินที่ใส่เข้าไป 9 ใบนะคะ เป็นใบอะไรก็ได้นะคะ แต่ต้องขอให้เป็นเงินเยนนะคะ หมายความว่าให้เขาอยู่เย็นเป็นสุขในกระเป๋าสตางค์ของเรานานๆ 3 วัน 5 วัน หรือไม่งั้นก็ 7 วันก็ได้ ใช้ความลับส่งไปให้ได้เลยนะคะ จะได้มีผลลัพธ์รีวิวเหมือนลูกค้าท่านนี้นะคะ ที่กลับมารีวิวให้ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่กลับมารีวิวเยอะมากๆ ใครสนใจเป็นกระเป๋าสตางค์ใบสีดำใบนี้นะคะ คนเกิดวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันเสาร์ และวันอาทิตย์นะคะ พินแนะนำสำหรับใครที่ชื่นชอบกระเป๋าสตางค์ใบสีดำนะคะ รุ่นนี้ 859 บาทฟรีค่าจัดส่ง พินมีของแถมให้ และมีความลับส่งไปพร้อมกับกระเป๋าสตางค์นี้ด้วยนะคะ